อ่ะ สวัสดีทุกท่าน เอา สองคนนี้ก็รื้อทุกท่าน ถ้ารื้อเนี่ยได้อยู่เนาะ ถ้าทำเนี่ยไม่ค่อยได้เนาะ ทำไม่ค่อยได้ แต่ว่ารื้อได้อยู่ ผมก็เลยให้สองคนนี้รื้อทุกท่าน อยากดูว่าจะรื้อได้ไหม โอ้ รื้อนี่ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ถ้ารื้อนะ โอ้ ปะนึงนี่ไม่มีปัญหาเรื่องการรื้อ
ไม่มีปัญหา
เรื่องรื้อนี่ถนัด ไม่มีปัญหาเลย เออ คุณนะ อ่ะ โอ้ สบาย
ตีตรงนั้นออกก่อน
ตะปูนะ เอาไว้เหยียบบ่หรือไหน คือจอกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่แท้นะ
จอกๆแจ๊กๆ
ตะปู อ่ะ ดูนะท่าน <laughs> รื้อ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ตีได้สี่หัวได้
เดี๋ยวได้ของให้ วุฒิลบก่อน เดี๋ยววุฒิ
อ้าว ตะวุฒิลบก่อน เดี๋ยวปะนงทำเอง เรื่องรื้อถนัด เอา เอาไม้ออกนำเด้อ
เรียบร้อย
แล้วน้องแกคุณเอาไม้ตีไม้ออก
ตีไม้ออกแน่ เออ เออ เรียบร้อยแล้วบ่ แม่นอยู่บ่
ข้างหน้าเจ้าของคุณแก
ตีออก
นะน้องไม้อยู่หันนำนะน้อง หันไม้อยู่คนคนนั้น เออ เออ เขาสิตีแบบไม้ เฮ็ดไม้ เออ
โอ้ย ข้าว ดูข้าวค่อย
ช่างมัน
ช่างมันเนาะ
ทำไงได้ ระวังเหยียบตะปูได้ ระวังได้
เหยียบตะปูได้ เหยียบตะปูนะ เหยียบตะปูได้
พากันเหยียบ
โอ้ โล่งเลยบัดนี้ เออ ได้การ เก็บ เออ เอาคอนตีมางัด งัดมันออก เออ
เอาตะปูน่ะ เอาตะปูน่ะ หาของมาใส่ตะปู กระปุก มีกระปุกใบหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วกวาดเด้อนี่เด้อ กวาดจังหน่อยเด้อ เออ แล้วก็พากันลงไปเก็บพวกสังกะสีหยังข้างล่างนะ ไปกองกันไว้ เออ เรียบร้อยนะท่าน เดี๋ยวให้เพิ่นเก็บสังกะสี เก็บตะปู เก็บอะไรออก เดี๋ยวเดินเหยียบ เก็บสังกะสี เก็บเศษตะปู เศษหยังออกเด้อ เออ เคลียร์สถานที่ทุกท่าน โล่งเลยทีนี้ อ๋อ โอเค ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ